เออ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ
ถามก่อนดีล่าสุดอันเนี้ยเนี่ย
สวยงาม
ถามให้หน่อยดีนี่
จับตา ไหนล่ะ น้อง เท่าไหร่เท่าไหร่
พี่คะอยากดูอันนี้ค่ะ
นี่ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ สวยงามมาก
ตัวนี้
นี่ราคา สองพันสามห้า ก็พอรับได้อยู่นะ
เอาอ่างด้วยไหมจ๊ะ
กดข้าง
เอาอ่างตัวไหนจ๊ะ
ถ้าตัวนี้อัน
ถ้าตัวนี้อยู่ที่พันเจ็ดจ้ะ
สวย
พันเจ็ดรวมอุปกรณ์นี้ด้วยไหม
อ่างล้างหน้า
ยังไม่รวมค่ะ บวกเพิ่มอีกพันหนึ่งอยู่ประมาณสองพันเจ็ดจ้ะ
ว้าวว้าวว้าวเออ งั้นหยุดเลย <laughs>
ถ้าเป็นอ่างแขวนธรรมดาแบบนี้ค่ะ อ่างแขวนก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบ
จ้ะสำ
อันนี้คืออ่างแขวนธรรมดาค่ะ
เออสำเร็จ
แล้วก็หัวต่างหาก
ทั่วไป
สำเร็จเลย
ใช่ค่ะ ถ้าบวกเพิ่มไป ถ้าบวกอุปกรณ์ก็ตกประมาณพันสองค่ะ
เออ
จ้ะ
เป็นสองล้างหน้าแปรงฟัน
เอาไหมเอาด้วยไหมคะ
ค่ะ
จะมีนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ดูโฮมนะ จากดูโฮม
แต่ถ้าจะใช้อ่าง
มาดูสุขภัณฑ์
แนะนำแบบ
ห้องน้ำ ใช้ในห้องน้ำ สวยๆ ไม่แปลกๆ หลายๆรุ่น
อ่า
ราคา
แล้วก็
เลือกเอาได้
เขาไม่ได้ยึดอะไรนะ
ราคา
ทำอ่างเฉยๆมันต้องใช้ขาใหญ่ อ่า แต่ถ้าใช้ขาใหญ่จะมีสองพันหนึ่งเก้าสิบ
เนี่ย สวยพนักงานต้อนรับดี
อ่างขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึงเริ่มต้นสองพันหนึ่งเก้าสิบตัวนี้
โอเคครับ